สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 9-15 ตุลาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจุกจิกจู้จี้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องจัดแจงจัดการ หรือเกิดสถานการณ์ที่กำลังเบื่อหน่าย หรือว่าไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น ด้านการงานนะคะ บางรายก็เบื่อเบื่อสิ่งที่ทำอยู่หรือเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย การทำงานเป็นทีม หรือว่ามีการรอคอยข่าวสารนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องรอผู้ใหญ่อนุมัติ หรือข่าวสารจากทางไกล ทำให้ชาวมังกรที่ใจร้อนนะคะ อาจจะหงุดหงิดได้ง่าย สัปดาห์นี้ก็ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็ใช้สติ ส่วนเรื่องของการเงิน รายได้รายรับเริ่มดีขึ้นมีโอกาสได้ทั้งเงินจากงานประจำหรือว่างานพิเศษอื่นๆที่คุณทำอยู่ บางรายอาจจะมองหารายได้เสริมช่องทางลัดอื่นๆเพิ่มเติม ด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ ช่วงนี้เหมาะกับการฟื้นฟูพักผ่อน ห่างไกลจากเรื่องจุกจิกนะคะ อาจจะเที่ยวธรรมชาติ หรืออยู่กับตัวเองหาแรงบันดาลใจแบบนั้น ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ก็เกี่ยวกับการชั่งเลือกหรือถ้าพบรักช่วงนี้นะคะ ก็อยากได้คนที่ดีที่เพอร์เฟกต์ทำให้ยังต้องรอคอยไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะจืดจางไปบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานระยะทาง หรือเกี่ยวกับการที่มีปัญหาจุกจิกระหว่างกันนะคะ แล้วก็ขี้เกียจพูดขี้เกียจเคลียร์กันช่วงนี้ทำให้ความรักจืดชืดไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ